UR013G เครื่องตัดหญ้า ตัดหญ้าได้นะครับ แต่ตัดใจไม่ได้หรอก สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Makita Unbox วันนี้เราอยู่กับเจ้า UR013G Cordless Grass Trimmer เครื่องตัดหญ้าไร้สายที่มาในโมเดล 40 V Max ตัวนี้กำลังขับเคลื่อนสูงด้วยนวัตกรรม Brushless Motor และระบบ AFT Active Feedback Sensing Technology ระบบที่ช่วยหยุดการทำงานในกรณีที่เครื่องทำงานช้าลง อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมมากเลย UR013G ตัวนี้มากับเจ้า IPX4 ระบบป้องกันละอองน้ำและละอองฝุ่นที่อัปเกรดขึ้นจากเดิม และตัวนี้ระหว่างการทำงานเนี่ยทาง Makita เราได้มีการ test กันแล้วว่า เสียงนะคุณผู้ชมระหว่างการทำงานอยู่เพียงแค่ 95 เดซิเบลเท่านั้น ในส่วนต่อไปคุณผู้ชมในส่วนของการ test ตัวนี้เจ้า UR013G เราได้ทำการ test กับเจ้าแบตเตอรี่ BL4040F หรือแบตเตอรี่ 40 V Max 4 แอมป์ของทาง Makita Max Speed อยู่ที่ 1 ชั่วโมง 30 นาที และ Low Speed ต่ำสุดอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 50 นาทีอ่ะคุณผู้ชม ผมว่าถึงแก่เวลาอันสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox ไปพร้อมๆกันดีกว่า แต่เนื่องจากกล่องค่อนข้างอลังการ เดี๋ยวเราต้องหาตัวช่วยหน่อยแล้วไป อยู่กับตุ้ยต้นเหมือนเดิมอีกแล้วพี่ต้นสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ต้นสอนคุณผู้ชมดีกว่าว่าเจ้า UR013G เนี่ยมีขั้นตอนการประกอบและอะไรเนี่ยพี่ให้พี่ต้นแนะนำว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง
ครับ
เดี๋ยวเรามา unbox และประกอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมมาต้นลุยเลยดีกว่ามา
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกาดบังเศษไม้นะครับพร้อมกับใบมีดตัดเอ็นมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะใบตัดนะครับตัวนี้ก็เป็นใบตัด safety นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดสะพายหลังนั่นเองนะฮะของ Makita เราแถมนะครับเป็นแบบสะพายบ่านะครับในส่วนของที่สะพายก็ออกแบบมาให้นิ่มนะฮะใช้งานได้ระยะเวลาที่ยาวนานนะฮะก็จะแถมชุดประแจอุปกรณ์ service เครื่องมาให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีเปลี่ยนใบถอดใบนะครับหรือถอดกาดเราก็จะแถมชุดนั้นมาให้ด้วย แฮนด์ที่มีมาให้รุ่นนี้เขาเรียกว่าแฮนด์จักรยานเนาะนะครับ อันดับแรกนะฮะให้ถอดนะครับเบ้าของแฮนด์จักรยานตรงนี้ก่อนนะฮะออกมาก่อนเนาะสำหรับตัวนี้นะฮะทาง Makita นะครับก็ได้ออกแบบตัวแฮนด์นะฮะให้มีอิสระในการปรับนะครับเพื่อให้ได้อิสระของผู้ใช้งานเลยนะครับหลังจากนั้นนะฮะเรานำตัวน็อตตัวผู้นะครับหมุนเข้าไปก่อน กดลงร่องนะครับพอเข้าแล้วนะครับทำการหมุนไปหน่อยนึงก่อน พอเริ่มตึงๆมือแล้วฮะ ให้ปรับก่อนนะฮะ ปรับไม่เข้ากับตรงกับสรีระเราเลย หมุนเหมือนปิดฝาน้ำครับตามเข็มนาฬิกาไปเลย นำมาใส่ให้ลงล็อกของเขาครับ แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมนะครับที่มีในกล่องแถมมาให้นะครับ ใส่กาดแล้วหมุน ตามเข็มนาฬิกานะฮะเอาให้ตึงมือนะครับ ตัดหญ้าให้หญ้าเนี่ยต่ำๆนะฮะแล้วมันติดกาดบางใบเราสามารถถอดกาดบางใบครึ่งหนึ่งได้ กดออกไปนะครับแค่นี้ก็ถอดออกมาเป็น2ชิ้นได้นะครับ ให้เราเอาหกเหลี่ยมนะครับที่ในกล่องแถมมาให้เนาะอันเล็กนะฮะจะมีเขาเรียกว่า รูเสียบขัดร่องใบนะครับ อยู่ด้านหัวเครื่องเลยนะฮะให้เราทำการเสียบไว้นะครับ แล้วหมุนแล้วกดไปเรื่อยจนเขาเข้าล็อกของเขานะฮะพอเข้าล็อกเสร็จนะฮะให้การ คลายนะครับการคลายใบของเครื่องตัดหญ้านะฮะจะคลายตามเข็มนาฬิกาเนาะนะครับออกมานะฮะจะเป็นเกลียวสวนนะครับถัดไปนะฮะจะเป็นในส่วนของการใส่ใบนะครับการใส่ใบนะครับเขาจะมีประแจที่แถมมาให้นะครับเป็นประแจบล็อกแบบนี้นะฮะแล้วก็นะครับจะเป็นในส่วนของหกเหลี่ยมเล็กนะครับเอาไว้ใส่กรณีนะฮะด้านหัวเนาะกรณีที่จะเปลี่ยนใบถอดใบนะฮะ ในการคลายออกมานะฮะให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะจะเป็นเกลียวสลับด้าน นะครับจะไม่ใช่เป็นเกลียวตามปกติเนาะ เพื่อป้องกันการหมุนย้อนกลับกรณีเราตัดหญ้านะครับตรงนี้เอาไว้ด้านหัวนะครับด้านหน้า โอเคเขาจะมีร่องของเขาอยู่นะฮะ ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างนี้ ต่อมานะครับในส่วนของหัวเกียร์นะฮะก็จะมีในส่วนของที่เติมใส่จระบีนะครับจะเป็นไขควงแฉกด้านในนะฮะให้เราเอาไขควงนะหมุนไขออกนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็จระบีเนี่ยใส่เข้าไปครับเราก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อมานะครับเรามาดูระบบภายในเครื่อง UR013G กันเลยนะฮะตัวเครื่องของเขาจะออกแบบมาใหม่นะครับในส่วนมอเตอร์ก็อัปเกรดขึ้นมาด้วยนะฮะนะครับในการดีไซน์ของมอเตอร์ของเขาเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวเคสครอบมอเตอร์นะครับของเขาเนี่ยจะมี ครีบระบายความร้อนมาให้ด้วยก็จะเป็นในส่วนของแผงวงจรนะครับตัวนี้ก็จะมีแผงวงจรกำจัดความร้อนที่ใหญ่ขึ้นนะฮะช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับเวลามอเตอร์ทำงานหนักนะครับเจ้าเครื่องตัวนี้ก็จะระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมถึงนะฮะรูระบายความร้อนด้วยนะฮะจะใหญ่กว่าเครื่องรุ่นก่อนนั่นเองนะครับในส่วนของเพลา นะฮะเพลาหรือก้านนั่นเองนะครับเพลาก้านเนี่ยครับก็จะออกแบบมาให้ใหญ่กว่าปกติขนาด diameter อยู่ที่ 25 มิลนั่นเองนะครับก็เป็น diameter ที่เทียบเท่ากับเครื่องยนต์เลยทีเดียวนะครับชิ้นส่วนต่อมานะครับในคันสวิตช์การใช้งานนั่นเองนะฮะตัวใหม่เราอัปเกรดมาเป็นคันโยก นะฮะก็จะใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับการใช้งานของเจ้าเครื่อง UR013G นั่นเองนะฮะก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับปุ่มใหญ่ตรงนี้เลยนะครับกด1ครั้งนะฮะจะเห็นไฟสีเขียวขึ้น2อันนะฮะ High Speed ตัวนี้ก็จะขึ้นให้อัตโนมัติเลยในกรณีที่เราทำการตัดหญ้าที่มีความรกร้างสูงต่อมาด้านบนนะฮะก็จะมีนะฮะ ปุ่ม Reverse นั่นเองนะครับที่เป็นตัว R ด้านบนนะฮะให้เรากด1ครั้งนะครับ ไฟสีเขียวกับ High Mode ก็จะดับลงจะขึ้นกระพริบไปที่โหมด Reverse ในกรณีที่หญ้าติดใบนั่นเองโดยที่เราไม่ต้องดับเครื่องแล้วไปคลายเองนี่ก็คือข้อดีของระบบ Reverse นะครับในส่วนของเครื่องหมายตกใจนะครับตัวนี้กรณีที่นะครับไปตัดหญ้ารกร้างนะครับแล้วเกิดโหลดหนักๆนะครับเจ้าตัวบอร์ดของเราเนี่ยครับก็จะคอย ตัดการทำงานหรือระบบตัว AFT นั่นเองตัดการทำงานเมื่อเครื่องเกิดโหลดนะครับก่อนที่มอเตอร์จะเสียหายหรือก่อนที่ผู้ใช้งานจะเกิดอันตรายจะตัดการทำงานก่อนนะครับต่อมาเรามาดูนะครับคันโยกนะครับคันโยกตัวนี้เอาไว้เพิ่มนะครับ ปรับความเร็วรอบในการใช้งานนะครับอยากให้แรงขึ้นนะครับปรับไปที่สุดเลยระดับกลางๆหรือเบอร์2นะฮะให้เลื่อนมาที่ขีดที่2หรืออยากได้รอบต่ำสุดเลื่อนบนเลยนะครับ1ขีดหรือต้องการให้เครื่องดับทันทีกดบนสุดเลยเครื่องก็จะดับทันที
โอเคครับคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณพี่ต้นสำหรับคำแนะนำดีๆสำหรับเจ้า UR013G เครื่องตัดหญ้าไร้สายที่มาในโมเดล 40 V Max จาก Makita คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามพวกเราผ่านช่องทางต่างๆ ทางด้านล่างนี้ สำหรับคลิปนี้ผมและทีมงาน Makita ทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน และคลิปหน้าพบกันครับ